เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับเราก็มาอยู่กับการสร้างเมืองเหมือนเดิมนะครับนะ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำร้านพิซซ่านะครับนะว่าจะทำหลายครั้งแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับผมอ่ะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนะเราก็ไปเริ่มสร้างกันได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะนับออกไปสักสิบห้าบล็อกก่อนนะครับพอเว้นออกมาได้แล้วนะครับเราก็วางบล็อกอิฐไปสักเก้าบล็อกนะครับแล้วก็วางต่อมาทางด้านนี้อีกสิบบล็อกเหมือนกันนะครับผมอ่าโอเคด้านนี้แล้วก็ด้านนู้นด้วยนะครับแล้วจากนั้นนะครับเราก็ต่อมาทางด้านนี้อีกหกบล็อกนะครับ จึ๊บอ่าตรงนี้เราก็เหลือเอาไว้เป็นประตูทางเข้าร้านนะครับผมนะโอเคแล้วก็มากั้นห้องตรงนี้นะครับนะอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของหลังร้านนะครับผมอ่าแล้วก็กั้นตรงนี้อ่ะตรงนี้ตรงนี้โอเคตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างจานที่เก็บของอะไรอย่างนี้นะครับและผมก็จะวางกั้นตรงนี้สักสามบล็อกนะครับนะอ่าวางแบ่งเขตเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะทำหน้าร้านก่อนนะครับนะเออนะครับโอเคด้านนี้เราก็วางขึ้นมาให้หมดเลยนะครับนะแล้วเราก็วางตรงนี้นะครับนะอ่าร้านพิซซ่าร้านนี้ไม่ใช่ร้านเล็กๆนะครับผมนะเออร้านกำลังพอดีเลยไม่เล็กมากอะเดี๋ยวนะตรงนี้ไม่ต้องวางไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะโอเคต่อมานะครับเราก็มาทำในส่วนของหลังร้านนะครับนะ หลังร้านก็ไม่มีอะไรมากครับก็กั้นไปแบบนี้นะครับนะ โอเคตรงนี้เราก็เหลือเอาไว้เป็นกระจกห้องน้ำด้วยนะครับแล้วก็เป็นประตูทางเข้าห้องน้ำด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวนะตรงนี้จะวางทำไมล่ะมาโถเอ้ยวางผิด จึ๊บ โอเคตรงนี้ด้วยนะครับ จึ๊บจากนั้นนะครับเราก็มาปูพื้นด้านในร้านกันเลยนะครับนะอ่าพื้นเราก็ใช้เป็นบล็อกอิฐแดงนี่แหละนะครับอ่านี่นะครับพอเราปูพื้นเสร็จแล้วนะเราก็ใช้เป็นบล็อกสีแดงนะครับนะมาวางด้านบนตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็ให้มันเลยออกมาด้านละบล็อกนะครับผมจึ๊บอ่ะแล้วก็วางด้านหน้าอีกแถวหนึ่งนะครับแล้วก็วางมาทางด้านหลังเลยนะครับทีนี้อ่าวางเหี่ยวมาเลยนะจ๊ะโอเคแล้วต่อมาเราก็ใช้เป็นบล็อกสีเขียวนะครับนะมาวางด้านบนนะก็ให้มันอยู่ด้านในบล็อกสีแดงนะครับผมเอออย่าให้มันเท่าบล็อกสีแดงนะครับนะให้มัน อ่าสั้นกว่าบล็อกสีแดงบล็อกหนึ่งนะครับผมอ่านี่นะครับเราก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้มาแล้วนะต่อมานะครับผมเราก็จะใช้เป็นบล็อกสีแดงนะครับนะวางออกมาตรงนี้สักสี่บล็อกนะครับผมนะโอเคแล้วก็เว้นนะครับแล้วก็วางออกมานะอ่าวางแล้วก็เว้นแล้วก็วางนะครับ ตรงที่เราเว้นไว้นะครับเราก็ใช้เป็นบล็อกสีเขียวนะครับนะมาวางนะครับผมอ่าโอเค จุ๊บต่อมานะครับผมนะเราก็จะมาทำป้ายร้านกันนะครับนะ
อ่าเราก็ใช้เป็นบล็อกสีเหลืองเข้มอันนี้นะครับนะมาวางแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ใช้เป็นบล็อกสีเหลืองอ่อนนะครับนะวางมาแบบนี้ เดี๋ยวนะจึ๊บแบบนี้ไปก่อนนะครับเออประมาณนี้ ก็กลัวตัวเองจะวางผิดเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคพอเราได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับเราก็มาวางตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับเราก็จะได้เป็นชิ้น พิซซ่าขนาดใหญ่ๆมาแล้วนะครับนะโอเคแล้วก็ใช้เป็นบล็อกสีเขียวนะครับมาใส่อ่ะ เป็นหน้าพิซซ่านะครับโอเคแล้วก็มีบล็อกสีแดงนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ
จากนั้นก็ใส่ประตูเข้าไปนะครับนะอ่าประตูห้องน้ำแล้วก็ประตูทางเข้าหลังร้านนะครับนะส่วนหน้าร้านนะครับเราจะใช้เป็นกระจกแผ่นนะครับผมมาวางด้านหนึ่งแบบนี้นะครับเออนะแล้วก็ใส่กระจกเข้าไปนะครับผม อ่ะอันนี้ก็เป็นหน้าต่างนะครับ จึ๊บอ่าแล้วก็กระจกห้องน้ำนะครับทีนี้จึ๊บโอเคแล้วด้านหน้าร้านตรงนี้นะเราก็ใช้เป็นบล็อกหินนะครับนำมาใส่นะครับผมอ่าเป็นพื้นที่หน้าร้านอะไรอย่างนี้นะครับด้านหลังป้ายของเรานะครับผมคิดว่าควรจะมีไฟสักสองอันนะครับผมเออสักสองดวงนะครับพอให้ได้เห็นตอนกลางคืนนะครับนะเออตอนกลางคืนจะได้สว่างไงครับจากนั้นก็ตกแต่งด้วยใบไม้นะครับนะโอ้โหใบไม้นี่เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมเออตรงนี้นะผมก็จะใส่เป็นรั้วนะครับนะอ่าทำเป็นที่ค้ำยันหลังคาด้านหน้าตรงนี้นะครับผมเออ
ตรงนี้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวนะวางผิดวางผิดอีกแล้วมาโอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับ
แล้วทีนี้นะครับผมก็จะขอเวลาตกแต่งด้านในร้านสักครู่นะครับนะ อ่าแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับร้านพิซซ่าร้านเล็กๆร้านนี้ของเรานะครับนะโอ้โหเป็นไงน่ารักนะครับนะสร้างง่ายๆนะครับผมอ่ะโอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับนะอ่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว